ชีวิตมนุษย์ถ้ามีเป้าหมายจะมีความสุขมาก แต่ ต่อให้ลำบากมากแค่ไหนทำไมพระพุทธเจ้า แย้ง โดยการปล่อยวางอะไรของมึงวะงง อย่าพิมพ์ซ้ำนะถ้ามึงพิมพ์ซ้ำมากๆกระเด็นนะ ทำไมเราต้องทำบุญให้คนที่เสีย คะในเมื่อเขาเสียแล้วเกิดเลย เพราะถ้าเขาไปเกิดเป็นเปรตเขาจะได้รับบุญกุศลนี้แต่ถ้าเขาไม่ได้ไปเกิดเป็นเปรตเขาก็จะไม่ได้รับบุญกุศลนี้นั่นคือหนึ่งในหน้าที่ที่พระพุทธเจ้าสอนให้เราทำกับแม่พ่อเมื่อเขาเสียชีวิตไปแล้วให้ทำบุญอุทิศให้ ถ้าเขาไปเกิดในฐานะเปรตถ้าเขาไม่ได้ไปเกิดในฐานะเปรตเขาก็ไม่ได้รับ อาจารย์รับเงินเลือกตั้งมาบาปไหมคะเป็นวิบากกรรมนะอย่าไปเอามา ไม่เลือกก็คือไม่เลือกอย่าไปรับเอาสินบนค่าสินบาทค่าสินบนอย่าไปเอามานะอันตรายนะ รักษาศีลห้าแล้วชีวิตดีจริงไหมลองรักษาดูสิจ๊ะมึงไม่ต้องไปถาม ครีมนี้ใช้ดีจริงไหมมึงเต็มที่ก็ได้แค่อ่านรีวิวว่าดีจริงหรือไม่ดีจริงแต่จะดีจริงไม่ดีจริงมึงต้องทำอะไรซื้อไปทดลองด้วยตัวมึงเอง รีวิวจะดีแค่ไหนแต่มึงซื้อไปใช้อาจจะไม่ดีสำหรับมึงก็ได้รีวิวเลวแค่ไหนแต่มึงไปซื้อใช้อาจจะดีก็ได้ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วมึงก็ต้องทดลองด้วยตัวมึงเอง มึงอยากรู้ว่าศีลรักษาแล้วดีจริงไหมไปทดลองรักษาดูแล้วจะรู้ได้เองว่าดีหรือไม่ดี คิดยังไงกับหมอดูที่ทักมาบอกว่าช่วงนี้ เราดูหมองหมองดำดำมีเคราะห์ แล้วแนะนำให้บูชาของเขาค่ะ ก็ปัญญาอ่อนไงเพอเจอร์ มึงดำดำจริงไหมล่ะจริงอ่ะถ้าจริงแปลว่ามึงมาอยู่ไม่กี่กรณีอ่ะมึงอาจจะเดินออกจากบ้านแล้วมึงไม่ได้ใช้ครีมกันแดด SPF 50 ก็ได้ ใครจะไปรู้ว่ามันทักว่ามึงหน้าดำมึงก็ตอบไปสิอ๋อช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้ครีมกันแดด มึงบอกไปเลยทำไมหน้าหมองค้ำจังเลยอ๋อช่วงนี้อดนอนเพราะว่าเจ้านายใช้ทำงานดึก มึงสวนมาไปแบบนี้สิกูจะดูซิมันจะตอบมึงยังไง หน้าหมองหน้าค้ำแล้วหน้ากูล่ะกูถามหน่อยชาวแอฟริกาใต้อะ แอฟริกาเหนือแอฟริกาใต้ชาวนิโกรทั้งหลายอะนะ มันดำขนาดนั้นแปลว่ามันโดนของเหรอตอบกูหน่อย อ้าวถ้าดำขนาดนั้นมาอยู่ในประเทศไทยว่ามันโดนของไหมล่ะ พวกกาหน้าเนี่ยนะแอฟริกาแอฟริกันนั่นน่ะไปแหกตาดูสิดำขนาดนั้นน่ะดำยังกระดูกในด้วยซ้ำบ้างดูว่า ยิ้มออกมาเห็นแต่ฟันน่ะมึงลองพิจารณาดูตามความเป็นจริงคนเหล่านั้นเขาโดนของเหรอ แหมหน้าหมองหน้าค้ำ มาทักกูนี่กูหน้าหมองหน้าค้ำกูจะกระโถนตีปากอีหมอดูคนนั้นให้สารแหน่จ้า ไม่ต้องมาสารแหน่กูไม่ได้ใช้ whitening แบบมึงกูไม่ได้ไปทำศัลยกรรมแบบมึงกูไม่ได้ฉีดโบท็อกแบบมึงกูไม่ได้ฉีดกลูตาไทโอนแบบมึงกูไม่ได้ฉีดวิตามินผิวแบบมึงนี่ถึงจะได้ขาว มึงหมดไปกี่บาทล่ะกับความขาวของมึงมึงหมดไปกี่บาทล่ะ กับความสวยงามเปล่งปลั่งของมึงอะนะ กูธรรมชาติจ้ากูไม่สวยกูก็ธรรมชาติธรรมชาติลงโทษกูก็ไม่เป็นไร กูยอมรับสภาพของธรรมชาติลงโทษได้เพราะกูยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงว่านี่เรียกว่าความเสื่อม ไม่ต้องมาสารแหน่ทักกูว่ากูหน้าดำกูรู้จากกูส่องกระจกทุกวันกูต้องรู้ว่ากูหน้าดำ แต่ที่กูดำเพราะกูไม่ได้ใช้ครีมกันแดดไม่ใช่เพราะกูโดนของ อย่าเพ้อเจ้อกูไม่ซื้อของมึงจ้าไปหลอกคนอื่นกูฉลาดไม่ต้องมาหลอกกู ไปฉลาดไปหลอกคนโง่ๆนู่นยอมควักตังค์จ่ายให้มึงกูฉลาดจ้ะกูไม่โง่ แต่ถ้ามึงจะฉลาดนะมึงต้องไม่ไปดูตั้งแต่แรกไม่ใช่ไปนั่งด่าเขามึงต้องไม่ไปดูตั้งแต่แรกจะเรียกว่าฉลาดจ้า กูไปออกรายการกูไม่เคยแต่งหน้า กูไปเข้ารายการอะ รายการทีวีถามกูแล้วว่าซับหน้าไหมเผื่อเวลาอย่างเงี้ย อาจารย์มาล่วงหน้าสักครึ่งชั่วโมงนะเผื่อมาแต่งหน้ากูบอกกูไม่แต่ง ไม่ซับสักหน่อยเหรอเดินเอามาเอาแป้งมาหากูแล้วกูบอกไม่ต้องซับ กระดาษซับมันก็ได้อาจารย์ไม่ได้ไม่ต้องเดี๋ยวกูซับของกูเองกูมีกระดาษทิชชู่กูมีกระดาษธรรมดาธรรมดากูก็เช็ดได้ผ้าอะไรกูก็เช็ดได้ผ้าเย็นกูก็เช็ดได้ ไม่ต้องมาเอาอะไรปะหน้าทาตากู กูพอใจแบบนี้ใครจะว่ากูหมองกูดำกูเห็นมีคนไปค่อนแขวกูไอ้นี่มันหมองจังเลยคนปฏิบัติธรรมอะไรทำไมหน้าดำจังเลย งั้นกูถามหน่อยถ้าคนแอฟริกาใต้มาปฏิบัติธรรมมันต้องขาวสว่างโอโม่เลยใช่ไหม กูถามจริงๆนั่งสมาธิหรือแดกบีท ตอบกูหน่อย สรุปมึงจะปฏิบัติธรรมเพื่อขูดเกลากิเลสให้ใจมึงเนี่ยหายจากความเศร้าหมองหรือมึงปฏิบัติธรรมเพื่อผิวมึงเนี่ยผุดพองตอบกูหน่อย แหม กูละเชื่อเลยแต่ละคนแต่ละคน ใครเชื่อหมอดูกูก็ไม่ได้จะด่ายังไงกูขี้เกียจจะด่าด่าแล้วก็ทัวร์มาลงกูอีก ลงกูกูไม่สนใจนะลงกูกูด่ากลับนะ ทำยังไงถึงจะไม่เจ็บปวดจากการที่เราเนี่ยเดินออกมาจากชีวิตเขาทั้งที่ยังรัก ไม่มีอะนะ มึงยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดมึงย่อมทุกข์ร้อนเพราะสิ่งนั้นไม่มีอะไรที่มึงยึดมั่นถือมั่นแล้วมึงไม่ทุกข์ ไม่มี มึงเดินออกจากสิ่งที่มึงยึดมั่นถือมั่นมึงต้องทุกข์ มึงเดินออกจากสิ่งที่มึงหวงแหนรักใคร่เอ็นดูมึงย่อมทุกข์ เพราะนั่นคือสิ่งที่มึงหวงแหน เวลาจะจากกันไปมันต้องทุกข์เป็นธรรมดา ไม่มียังไงก็ต้องทุกข์แต่มึงทุกวันหน้าวันนี้มึงจะมีความสุขในวันหน้าเพราะมึงสามารถถอนจากความยึดมั่นถือมั่นในปัจจุบันได้ให้พ้นจากความทุกข์เหล่านี้ได้ในปัจจุบัน มึงอดทนอดกลั้นก้ำกลืนฝืนทนแก้วกล้าอาจหาญในวันนี้หน่อย เดี๋ยววันหนึ่งมันจะผ่านไปมันไม่อยู่กับมึงไปตลอดจนวันตายความทุกข์ในใจมึงอะ มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่เดี๋ยวมันก็ดับไป ไม่มีอะไรถาวรนิรันดร์รวมทั้งความทุกข์ในชีวิตมึงรวมทั้งความพลัดพรากผิดหวังในชีวิตมึง รวมทั้งทุกอย่างในชีวิตมึงที่มึงกำลังทนทุกข์ทรมานใจอยู่ในปัจจุบันไม่มีอะไรถาวรนิรันดร์ทุกอย่างมันจะจบลงไปในวันหนึ่งคืนหนึ่ง มึงต้องตั้งสติ ลูกศิษย์กูต้องเข้มแข็ง อีคนที่มาเจอกูวันนี้แล้วโกมูจับหัวกระบาลกูไม่รู้กูฟังมึงฟังกูอยู่หรือเปล่า กูไม่อยากเอ่ยชื่อกูไม่อยากให้ใครรู้เรื่องมึงกูน่ะเห็นเรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วกับชีวิตมึง กูเห็นมานานมาก วันนี้กูเห็นกูไม่ต้องคุยอะไรกูไม่รู้เรื่องอะไรมึงเลยกูเห็นมึงปุ๊บกูรู้เลยว่าเรื่องอะไร กูเลยเรียกมึงมาจับหัวเพราะกูสลดสังเวชต่อความทุกข์ที่เกิดขึ้นมึงพิจารณาไว้ให้แยบคายนั่นแหละคือความทุกข์ นั่นแหละคือกองทุกข์ นั่นแหละคือความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการที่เราไปยึดมั่นถือมั่นในบุคคลใดบุคคลหนึ่งในชีวิตของเราว่าเป็นของเรา มึงจำความทุกข์นี้ไปจนวันตายแล้วอย่ากลับไปหวนหาความทุกข์แบบนี้อีก เพราะนั่นมันคือความทุกข์ร้อนอย่างแสนสาหัสทุรนทุรายจะเป็นจะตายจากการพลัดพรากเพราะผิดหวังจากคนรัก จากของอันเป็นที่รัก มึงต้องอดทนอดกลั้นความทุกข์นี้จะอยู่กับมึงไม่นาน ถ้าในวันนี้มึงอดทนอดกลั้นอย่างถึงที่สุดแกล้วกล้าอาจหาญในการเผชิญความจริงแล้วยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงวันหนึ่งมึงจะเติบโตและแข็งแรงอย่างมีความสุข วันหนึ่งมึงจะไม่หวนกลับมาเจอความทุกข์ร้อนใจแบบนี้อีกเพราะมึงมีสติสัมปชัญญะในปัจจุบันแล้ว ใครมีความทุกข์เรื่องนี้อยู่มึงเดินออกจากความทุกข์ในวันนี้ให้ได้อดทนอดกลั้นแกล้วกล้าอาจหาญในการเดินออกจากความทุกข์นี้ แล้ววันหนึ่งมึงจะมีความสุขมึงจำให้แม่นทุกข์นี้ไม่อยู่กับมึงนานเดี๋ยวมันจะเสื่อมสลายแตกทำลายไปเช่นเดียวกับคนที่มึงกำลังห่วงหาอาทร มันก็จะเสื่อมสลายแตกทำลายจากมึงไปเช่นเดียวกัน เอาออกให้ได้ยืนให้ได้มั่นคงให้ได้ตั้งสติให้ได้แล้วมึงจะมีความสุขนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้วจำไว้ความรักเป็นทุกข์อย่างยิ่งในโลก ไม่อยากทุกข์เพราะความรักอย่าไปมีความรักให้เกิดความทุกข์ มึงทุกคนจำไว้ อย่าไปแบกความทุกข์คาไว้ในใจเคลี้ยงมันทิ้งออกไปอย่าไปใส่ใจมัน อย่าให้มันมายุ่งเกี่ยวกับใจเรามีสติสัมปชัญญะจดจ่ออยู่กับปัจจุบันขณะ เขาไม่ใช่คนชั่วไม่ใช่คนเลวแต่เพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นในตัวเขาว่าเป็นของเราเขาก็มีสิทธิ์จะเดินจากเราไปเขาก็มีสิทธิ์ในการทำให้เราเสียใจ นั่นเป็นวิบากกรรมของเขาหรืออาจจะไม่ได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่เจตนานั้นแต่เขาแค่ต้องการจะพ้นจากความทุกข์ในชีวิตเขาเราเองก็ต้องตั้งสติแล้วรู้ให้ได้ว่านี่แหละคือความทุกข์ของเราเห็นไหมว่าเป็นความทุกข์จริงๆเพราะวันที่เขาเดินจากไปเราจะเป็นจะตายร้องไห้น้ำตาไหลเพราะความทุกข์แบบนี้ เห็นหรือยังเราก็ทุกข์สำหรับเขาเขาก็ทุกข์สำหรับเราต่างคนต่างทุกข์ซึ่งกันและกัน อดทนอดกลั้นให้ได้ เดินออกจากความทุกข์นี้ให้ได้ แล้วการอดทนอดกลั้นนี้จะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ในชีวิตเรา เราจะเติบโตแกล้วกล้าอาถรรพ์เป็นทหารเอกของพระพุทธเจ้าในแนวหน้า เผชิญกับกิเลสตัณหาอัตตาตัวตนมานะทิฏฐิ ในใจได้ในปัจจุบัน จำไว้ให้มั่นไม่มีอะไรอยู่ถาวรแม้แต่ความทุกข์ในใจขณะนี้เดี๋ยวก็ดับไป สติเยอะๆตั้งมั่นมากๆอย่าให้เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนอย่าให้เกิดความลำบากลำบนในจิตในใจตั้งสติสัมปชัญญะในปัจจุบันขณะให้ได้แล้วเราจะมีความสุขพ้นจากความทุกข์ในปัจจุบันขณะ เอาให้ได้นะ ตั้งสติ มึงต้องแข็งแรงนะอย่าอ่อนปวกเปียกอย่าอ่อนแอ เพราะไม่งั้นคนที่ทุกข์ที่สุดคือมึง เอาให้ได้นะเอาให้ผ่านเอาให้ขาด ขาดจากกิเลสตัณหาขาดจากอัตตาตัวตนอย่ามีตัวกูของกู เพราะถ้ามีตัวตนเมื่อไหร่ไม่ยอมยกเลิกตัวตนนั่นแหละมันมีมึงขึ้นแล้ว เมื่อมันมีมึงขึ้นแล้วนั่นแหละมันจะทุกข์เพราะมึง มึงจะทุกข์เพราะตัวมึงเองไม่ใช่ทุกข์เพราะใคร ขอถามว่าหนูอยากไปวัดแล้วไปไหว้พระเฉยๆและเห็นธูปเทียนเลยซื้อมาจุดถือว่าเป็นการหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยไหมไม่ก็เป็นการบูชาด้วยเครื่องหอมไงทำได้หมดแหละ ถ้าเราเคยทำบาปมาแต่ตอนนี้เราถือศีลปฏิบัติบาปที่เคยทำจะหายไหมไม่หายจ้ะบาปยังคงอยู่กับมึง ไม่มีอะไรหายไปจากชีวิตมึงแต่แค่มันรอการส่งผล มันส่งผลเมื่อไหร่มึงก็รับผลไปตอนนั้นมึงรับผลเมื่อไหร่ก็จบกันไปแล้วมึงก็ไปรับผลใหม่ๆต่อไปที่มึงสร้างเหตุปัจจัยไว้ มึงอย่าคิดว่าทำดีจะล้างความชั่วได้ล้างไม่ได้ ไม่มีอะไรล้างได้ไม่มีอะไรทดแทนก็ได้ทุกอย่างเดินตามเหตุปัจจัยทำแบบไหนมึงต้องรับผลแต่อยู่ที่ว่ามันจะรับผลตอนไหนเท่านั้นเอง เราก้าวผ่านความรักที่เป็นทุกข์ได้เพราะอาจารย์เบียร์สาธุเอาให้ได้ดีมาก แล้วมึงอย่าไปสรรหามาล่ะก้าวพ้นแล้วไม่ใช่ไปก้าวเหยียบซ้ำเติมอีกล่ะ อย่าไปโง่ซ้ำๆซากๆนะหลุดจากคนนี้ไปหาเอาคนใหม่มันจะพ้นจากความทุกข์ได้ยังไงมึงต้องตัดให้หมด แต่ใครจะมีก็มีไปนะแต่พยายามมีสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตให้ดี กูแจ้งประชาสัมพันธ์ก่อน มึงอย่าลืมนะตอนนี้มีกองบุญใหม่เกิดขึ้นแล้วนะวันนี้เราถวายเงินพระพยอมเรียบร้อยแล้วว่าส่วนแก้วกองทุนการศึกษาเด็กยากไร้เพื่อท้องหิว 2,300,000 กว่าบาท โอนถวายวัดเรียบร้อยแล้วรอชี้แจงที่เพจ Facebook คนตื่นธรรม ปัจจุบันขณะกองบุญใหญ่ระหว่างนี้ไม่ต้องมีใครมาบอกบุญอะไรกูนะกูไม่ทำ กูจะเอากองบุญนี้กองบุญเดียวจนกว่ากูจะได้เงินทบขั้วสมบูรณ์ กองบุญนี้เราจะเชิญหลวงพ่ออินถวายและพระวัดป่านาคำน้อย9ลูกมาฉันอาหารที่หอประชุมบริษัทหมอเสงวันที่5กรกฎาคมท่านจะมาบิณฑบาตในหอประชุมเลย เป็นภาคปฏิบัติของกลุ่มคนตื่นธรรมนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในวันนั้นมา เราจะมาลำเลียงอาหารถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ฉันเช้าที่นี่บิณฑบาตที่นี่ในบาตร เพราะพระป่าฉันมื้อเดียวนี่คือครั้งแรกที่เรานิมนต์ครูบาอาจารย์มามากขนาดนี้แล้วมาฉันอาหารมื้อเดียวในบาตรที่สถานที่เราเลยวันที่5กรกฎาคม อาจารย์ตั้งกองบุญนี้เพื่อช่วยท่านทำเจดีย์ วัดป่านาคำน้อยอุดรธานีเจดีย์พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นตามเจตนารมณ์ของครูบาอาจารย์และพระพุทธเจ้า ใครต้องการร่วมบุญไปที่ ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุร่วมกันสร้างเจดีย์อาจารย์ตั้งกองบุญผ้าป่านี้10 ล้านบาท ต้องก็ตั้งกองบุญผ้าป่านี้10 ล้านบาท ร่วมกันเรามีระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆหรือไม่ถึงเดือนกว่าๆหรือเปล่าวะ พฤษภา มิถุนาเดือนกว่าๆใช่ประมาณเดือนกว่าๆ ใครต้องการร่วมบุญสามารถร่วมบุญได้เลย ID Line @ สาธุบัญชีธนาคารเดิมณัฐพลบุญสาเข้าไปแล้วกดหมายเลข3หรือเมนูก็ได้จะมีเลขที่บัญชีเด้งขึ้นมาให้ ร่วมบุญกันเยอะๆนะเกือบ2 เดือน เราจะรวบรวมบุญให้ได้10 ล้านบาท เราจะถวายพร้อมกันในวันที่5พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่ออินถวายจะเมตตามาบิณฑบาตฉันอาหารที่หอประชุมหมอเสงเลยในวันนั้น5 กรกฎาคมเตรียมตัวได้เลยใครต้องการจะเอาอะไรมาใส่บาตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในหอประชุมหมอเสงเตรียมตัวเลยจะบิณฑบาตที่นั่นลำเลียงอาหารผ่านหน้าท่านที่นั่นจัดแจงจัดการกิจการงานแบบวัดป่าเลยที่นั่น ร่วมบุญร่วมกัน ID Line @ สาธุ ID Line @ สาธุ A วงกลม SATU สร้างเจดีย์ ที่วัดป่านาคำน้อยพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นด้วยกัน ปิดจบยอดนี้ บอกต่อกันเยอะๆนะเอาไว้ถึง10 ล้านผ้าป่ากองนี้ งานใหญ่มากกูไม่เคยจัดงานใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนี่เป็นงานใหญ่ที่สุดในชีวิตกูที่จัดให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาเยือนถึงที่ที่เราจัดปฏิบัติธรรมกันทุกเดือนนี่เป็นครั้งแรก ที่เอาครูบาอาจารย์ที่อาจารย์จะไปอยู่อาศัยกับท่านมาในครั้งนี้ให้เรามากราบที่นี่เลย สวนแสง ที่บริษัทหอประชุมหมอเสง วันที่5พระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างจะสร้างทำไมมึงรู้ได้ยังไง ใครบอกมึง ใครเขาหลอกมึงมาพระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างพระพุทธเจ้าสอนให้สร้างเจดีย์มึงไปเอามาจากไหน พระพุทธเจ้าบอกว่าใครที่คู่ควรต่อการสร้างเจดีย์ให้1พระพุทธเจ้า2พระปัจเจกพระพุทธเจ้า3พระอรหันต์4พระเจ้ามหาจักรพรรดิ นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนให้สร้างคือเจดีย์ มึงจะบอกว่าใครสอน พระพุทธเจ้าไงสอน สู่รู้อีกแล้วอีนี่นี่นะ โง่และอวดฉลาด คิดยังไงกับอนุตตรธรรมครับแบบจีนไม่คิดอะไรเท่านั้นนะกูขี้เกียจคิดรำคาญ ขยันเลี่ยอะไรก็กูเก่งไง ก็กูเก่งในการขยันเลี่ยอะไรก็กูเลี่ยอะไรมาเนี่ยตลอดชีวิตกูจะ40 ล้านแล้วเนี่ย แค่ยังไม่เต็มปีหนึ่งนะกูเลี่ยอะไรบุญมาได้40เกือบ40 ล้านเนี่ยหรือ40 กว่าล้านไปแล้วไม่รู้กูไม่แน่ใจเนี่ย แล้วกูทำประโยชน์ให้วัดวาอารามศาสนามากมายกูก็ต้องเลี่ยอะไรสิกูอาศัยชื่อเสียงในการทำประโยชน์ให้วัดวาอารามศาสนา และเดี๋ยวก็จะมาหาว่ากูเนี่ยทำลายคณะสงฆ์ทำลายศาสนาทั้งที่กูช่วยเหลือศาสนาตั้งมากมาย ไม่แหกหูแหกตาดูหน่อยเหรอ อาจารย์ครับผมเจอผี เอาแล้วมึงไปส่องกระจกทำไมก็ไม่ต้องไปส่องกระจกสิถ้าส่องกระจกมึงก็ต้องเจอสิก็เป็นเรื่องปกติมึงอย่าไปส่องกระจกสิมึงจะได้ไม่ต้องเจอผี ผมนับถือศาสนาพุทธแต่ว่าไม่อยากมีศาสนาไม่นับถือศาสนาอะไรเลยผมจะบาปไหมครับอาจารย์เบียร์ไม่บาปนะถ้ามึงไม่ได้ทำผิดศีลห้า เมียด่าต้องทำยังไงครับสมน้ำหน้ามึงอะนะ กูอยากจะให้เมียมึงมาเรียนรู้การด่าจากกูจังเลยมันจะได้ด่ามึงถนัดถนัดหน่อย พระที่ฝันเปียกเป็นยังไงบ้างครับมึงไปถามพระที่ฝันเปียกไม่ต้องมาถามกูจ้าถามกูจะตอบยังไงกูไม่ใช่พระรูปที่มึงถามนี่มึงไปถามเขาสิความรู้สึกเวลาฝันเปียกเป็นยังไงลองถามเขาดูนะถามกูกูจะตอบยังไง บุญรอบนี้ยาวๆถึงเดือนหน้าเลยใช่บุญรอบนี้ยาวๆเลยไม่ยาวไม่ได้ตั้ง10 ล้านนะมึงอย่าลืมว่าตั้ง10 ล้านเลยนะ ที่ตั้งไว้เนี่ย10 ล้านเลยนะ ช่วยหลวงพ่อท่าน